แล้วให้แม่เดินขึ้นไปเพื่อ ไหนมีอยู่ในนี้เหรอจริงปะเนี่ยอุ้ยแม่ตกใจหมดเลย
นั่นไงแม่ แม่ตกใจใช่ปะ
เออดิเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรคะ มันคือตัวอะไรเหรอ ดองกี้เหรอเสียงแบบเมื่อกี้อะนะเออน่ารักจังเลยก๊อต ไหนแม่ซูมก่อนดิ เออเห็นแล้วเห็นแล้วโอเค Harborland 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 แต่ไม่มีสวนสนุกนะ มันเป็นที่ที่กินข้าวเฉยๆพาคุณแม่ไปยังไป
ล้างมือก่อน
วันที่ 3 ให้อาหารกวางที่เมืองนารา เมืองนาราเป็นจังหวัดเล็กๆที่อยู่ติดกับเกียวโตและโอซาก้า เป็นเมืองที่ขึ้นชื่อว่าสวนกวางเพราะเป็นสวนสาธารณะที่มีกวางเชื่องจำนวนมาก นักท่องเที่ยวที่มาเมืองนาราสามารถนำของกินไปให้กวางได้ ถ้าไม่ได้นำไปก็มีขายที่บริเวณนั้นนะจ๊ะ
อันนี้อยู่ที่นาราพานะคะ ดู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 เขาจะหาพี่ก๊อต อ่ะ พี่ก๊อตให้กินทีละอันครับ เดี๋ยวเขาจุกนะครับ หนูไม่ไปหาคนอื่นเหรอ อ่ะไป <laughs> แวว โอเคยัง ฮัลโหล คุณพ่อไม่รู้ว่าเราถ่ายวิดีโอ ดูดน้ำด้วย เดี๋ยวหก ดูดน้ำจากฐานลูก
พี่กวางกินอิ่มแล้ว Godzilla ขอกินบ้างนะครับ
อาซิล่ากับพ่อ yummy ไหมคะ yummy นะ yummy โอ้โหจะกินเยอะมาก โอ้โหสุดยอดเลยก็ซิล่า กินกี่จานหนูถึงจะกินกี่จาน
ก็กินสอง
สองจานนะโอเคได้ครับ
A few moments later.
เอา Godzilla หลับก่อนใครเลย วันที่ 4 สวนสัตว์โกเบโอจิซู
วันนี้เรากัดอยู่ที่โกเบ
โกเบมาทำอะไรคะ
ไปดูแพนด้า
ไปดูแพนด้า
เมื่อวานไปดูกวางแล้ววันนี้ไปดูแพนด้า
แล้ววันนี้มี mission อะไรบ้าง
ยังจำไม่ได้
อ้าว
mission อะไรบ้างคุณพ่อ
ถ่ายรูปกับแพนด้าแล้วก็ไปกินเนื้อย่าง
เราแค่ ไม่เราไปกอดแพนด้า
เออกอดแพนด้าด้วยเหรอ
เขาให้กอดหรือเปล่า
<laughs> โอเคไป ไหนที่ดูแพนด้าอยู่ตรงไหน มันชื่อว่าอะไรนะครับ
โอ๊ย
โอจิพาร์ค โอจิซูกี้เจอเด็กมา field trip ด้วยใช่ป่ะก๊อต
ใช่เต็มเลย
เต็มเลย
นั่นคือโลโก้ KFC หรือโลโก้
เกี่ยวอะไร KFC
มีแพนด้าแต่ KFC ได้ไง
เออ
สวนสัตว์โกเบโอจิซู เป็นสวนสัตว์เก่าแก่ของเมืองโกเบ จังหวัดเฮียวโงะ ไฮไลท์ของที่นี่คือเจ้าแพนด้ายักษ์ มีสวนสัตว์เพียง3แห่งในญี่ปุ่นเท่านั้น ที่มีเจ้าแพนด้ายักษ์ดำเนินชีวิตอยู่ นอกจากนี้ยังมีสัตว์ที่น่าสนใจอีกมากมายกว่า 130 ชนิด ยังมีพื้นที่อีกหลายโซน โซนสวนสนุกขนาดย่อม โซนคาเฟ่ร้านขนมหวาน และโซนพิพิธภัณฑ์ มีจุดน่ารักน่ารักให้ถ่ายรูปเยอะมาก
อากาศดีเปล่า
ดีมากดีมาก
ก็ซิล่าอากาศดีเปล่า
ไม่ร้อนเลยสบายมากเลยเดินชิล
โอ้เมื่อกี้เจอโคล่า โคล่าน่ารักมาก
ร้อนมากเลย ไม่หนาวมากในนี้แต่ข้างนอกร้อนมาก
หรอ
ดูคอ หัว
นี่ไงแม่เห็นสองตัวแล้วเนี่ย ข้างหน้าก็จะระวังนะลูก
ดูนี่
ใช่
ฮัลโหล ปล่อยเขา
<laughs>
แม่ก็เห็น3ตัวแล้ว
รอโอเคโอเคมีนี่ตัวหนึ่งโอเคค่ะรอแม่ด้วยมันทำไมนะ
พ่อแม่
เดี๋ยวจะโดนเตะ นี่รูปภาพแม่นี่น่ารักเปล่า
ไม่รู้ว่ากอริลลาอยู่ไหน
แต่ก็ต้องหาทางไปให้ได้ลูก
ตัวไหนนี้ปะ
ไม่รู้สิลองหาดูก่อน ข้างบนข้างบน แล้วให้แม่เดินขึ้นไปเพื่อ ไหนมีอยู่ในนี้เหรอจริงปะเนี่ยอุ้ยแม่ตกใจหมดเลย
นั่นไงแม่ แม่ตกใจใช่ปะ
เออดี เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรคะ
ตัวนั้น
มันคือตัวอะไรเหรอ ดองกี้เหรอ เสียงแบบเมื่อกี้อะนะ เออ น่ารักจังเลยก๊อต ไหนแม่ซูมก่อนดิ เออ เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอเค ฮัลโหล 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 เจ๊ก็จี เจ๊ก็จี
ก็ได้เจ็บ
เออ โอเค
จะอยู่ที่สวนสนุกไปถึงเย็นเลย
เราได้ดูแพนด้าไหมครับ
ไม่ได้
อันนี้อยู่ที่สวนสนุกชื่อว่า เอ้ย สวนสัตว์ชื่อว่าอะไรนะครับ
โอจิพา
ใช่ ที่สวนสัตว์มีสวนสนุกอยู่ข้างๆใช่ไหม
ใช่
วันนี้ Godzilla สนุกไหมครับ
สนุก
ถ่ายรูปสัตว์ไปกี่ตัว
อัน
30 เออ
ไม่
แม่คิดว่าน่าจะถึง
สาม ว่า40
40หรอ เออ วันนี้เรานอนนี่เลยไหมล่ะ
ไม่
ไม่ต้องกลับเลยไหมล่ะ
ไม่
ไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อ
กินข้าว
ไปกินข้าวที่ไหนคะ
ไปที่
Harborland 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 แต่ไม่มีสวนสนุกนะ มันเป็นที่ที่กินข้าวเฉยๆ พาคุณแม่ไปยัง ไป
ล้างมือก่อน
คุณพ่อกินอะไรอยู่
ข้าวโพด
บ้านตัวเอง
ข้าวโพด นี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ญี่ปุ่น
อยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่โกเบใช่ป่ะ
โกเบ
โกเบฮาร์เบอร์แลนด์กินเนื้อโกเบกันไปกี่จานละ
สวัสดีค่ะ
จานที่ 5 ตอนแรกจะสั่ง4จานละพอสไอตัวนี้กินข้าวไม่หมดจะเอาเนื้อเพิ่มใช่ป่ะ
ทุกแบบเลย ใช่
เออแล้วจานที่6จะกินอีกป่ะเนี่ย โหแย่แล้วพ่อ
สั่งมาทุกแบบเลยอันถูกสุดอร่อยสุด
<laughs> แยกไม่ออกใช่ไหมเอออร่อย
ภารกิจสุดท้าย ถ่ายรูปที่โกเบทาวเวอร์ โกเบพอร์ตทาวเวอร์ เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญแห่งหนึ่งของเมืองโกเบ เป็นอาคารชมวิวสีแดงตั้งอยู่ริมทะเล มีสถาปัตยกรรมแบบเกลียว เลียนแบบรูปทรงของกลองยาวของญี่ปุ่น และยังเป็นอาคารแรกของโลกที่มีรูปทรงแบบท่ออีกด้วย